เวลาพูดถึงวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยท่านผู้ชมนึกถึงใครเป็นพิเศษไหมครับนึกถึงฉากการต่อสู้ใน Battlefield อันไหนมากที่สุดนะครับผมคิดว่าศึกหนึ่งที่มีความโดดเด่นที่หลายคนจะต้องนึกถึงก็คือ Red Cliff หรือว่าศึกที่ผาแดงครับศึกที่ผาแดงหรือที่เราเรียกกันว่าศึกเซ็กเพกเป็นสงครามฟอร์มยักษ์เลยทีเดียวครับที่โจโฉกรีธาทัพมาจากฮูโตนะครับหลังจากที่สามารถเอาชนะอ้วนเสี้ยวนะปราบคนสำคัญไปได้นะครับมีความมั่นอกมั่นใจว่าจะสามารถขยายดินแดนตามเจตนารมณ์โดยถ้าท่านผู้ชมศึกษาสามก๊กท่านจะรู้เลยนะครับว่าความใฝ่ฝันของโจโฉเนี่ยมีอยู่สองอย่างครับอย่างแรกก็คือการครอบครองดินแดนทั้งหมดนะครับเรียกว่าขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิอย่างที่สองก็คือการได้อยู่ในปราสาทนกยุงทองแดงแล้วก็มีสุภาพสตรีจำนวนมากมายมหาศาลโดยเฉพาะนางไต้เกี้ยวและนางเสียวเกี้ยวนี่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หลายคนรู้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็แล้วแต่แต่ว่ามีการละเล่นนะฮะร้องเล่นของเด็กๆเนี่ยนะครับเป็นเพลงเลยทีเดียวครับก็แสดงว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่เกิดขึ้นนั้นก็โด่งดังไปมากพอสมควรทีนี้ในศึกที่ผาแดงเนี่ยบุคคลที่มีความโดดเด่นไปอย่างมากนอกจากโจโฉแล้วก็ต้องบอกว่าฝ่ายตรงข้ามโจโฉเห็นจะเป็นจิวยี่ซึ่งเป็นแม่ทัพเรือนะเรียกว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายกังตังและจูกัดเหลียงขงเบ้งซึ่งเป็นบุคคลที่เล่าปี่ส่งไปให้เป็นทางการทูตนะครับซึ่งการเดินทางไปของขงเบ้งเนี่ยเพื่อไปพบกับจิวยี่แล้วก็ซุนกวนเนี่ยโลซกเนี่ยต้องการที่จะให้ไปโน้มน้าวให้ซุนกวนทำการรบนะครับเพราะรู้ดีว่าถ้าซุนกวนไม่ทำการรบแล้วไซสุดท้ายเมื่อโจโฉเขมือบกลืนกินหรือโจโฉเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วแล้วมีการสวามิภักดิ์จากฝ่ายกังตังซุนกวนไม่รอดหรอกครับทางเดียวที่ซุนกวนจะรอดได้ก็คือจะต้องต่อสู้หากแต่ว่าบรรดาปราชญ์ต่างๆของง่อก๊กไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องต่อสู้ดังนั้นโลซกรู้ว่าพี่ชายของขงเบ้งชื่อว่าจูกัดกินเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของซุนกวนครับก็จะให้ขงเบ้งเนี่ยนะฮะจูกัดเหลียงเนี่ยไปร่วมด้วยกับพี่ชายอย่างจูกัดกินเพื่อไปโน้มน้าวให้ซุนกวนทำการต่อสู้แล้วก็ห้าวหาญในการรบเป็นอย่างมากซึ่งถ้าเราศึกษากันให้ดีนะครับในช่วงนั้นเนี่ยซุนกวนอายุน้อยมากนะครับยังยังไม่ประสีประสาในการรบแล้วก็ยังไม่เคยเจอสงครามฟอร์มยักษ์ขนาดนั้นนะฮะก็เรียกว่าเหนื่อยแล้วครับเรียกว่างานหินมาเลยแล้วครับและโจโฉก็รู้ดีแล้วครับว่าซุนกวนเองก็ยังเป็นไก่อ่อนในการต่อสู้ถึงแม้จะมีความฉลาดสักเพียงใดแต่ประสบการณ์นั้นมันไม่สามารถที่จะได้มาด้วยความฉลาดใช่ไหมครับมีความฉลาดจะต้องมีประสบการณ์ด้วยจึงจะสามารถเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จได้เป็นผู้ปกครองที่ประสบความสำเร็จได้เอาละผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าวันนี้ทำไมจิวยี่และขงเบ้งจึงเกลียดกันเหลือเกินเรียกว่าขงเบ้งอาจจะไม่ได้เกลียดจิวยี่หรืออาจจะเกลียดในใจแต่จิวยี่แสดงถึงความเกลียดต่อขงเบ้งเป็นอย่างมากแล้วหลังจากศึกที่ผาแดงเนี่ยชัยชนะเป็นของจิวยี่กับขงเบ้งก็คือฝ่ายกังตังสามารถเอาชนะฝ่ายโจโฉได้อย่างเด็ดขาดนะครับเรียกว่าเหลือคนหลักสิบแล้วครับกลับไปที่ฮูโตโจโฉก็เกือบจะไม่รอดเกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้ว่างั้นทีนี้หลังจากนั้นจิวยี่ก็ไม่ชอบขงเบ้งเลยผมก็เลยมาถอดรหัสกันครับว่าเอ๊ะทำไมคนที่เป็นพันธมิตรนะฮะร่วมรบกันมาเคียงบ่าเคียงไหลช่วยเหลือกันมาเนี่ยทำไมถึงเกลียดกันถึงขนาดนี้จิวยี่ในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายกังตังขงเบ้งในฐานะที่เป็นกุนซือใหญ่ของฝ่ายเล่าปี่ มันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยครับท่านผู้ชมครับด้วยบุคลิกความเก่งกาจรวมถึงความขัดแย้งทางยุทธศาสตร์อุดมการณ์ของทั้งสองคนเนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยทีเดียวครับจิวยี่อยู่ฝ่ายกังตังต้องการที่จะทำให้นายของตัวเองก็คือตัวของซุนกวนนั้นเติบโตขึ้นมาในขณะที่ขงเบ้งก็ต้องการให้เล่าปี่เป็นไงครับขึ้นมามันต่างกันนะครับตอนนั้นมันเป็นความจำเป็นเฉพาะหน้าเมื่อมีศึกใหญ่จากศัตรูตัวใหญ่มาคนตัวเล็กสองคนก็มาช่วยกันแต่หลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าสงครามมันได้จบเป็นที่เรียบร้อยปัจจัยที่หนึ่งที่ทำให้จิวยี่นั้นเกลียดขงเบ้งเหลือเกินไม่ชอบก็เพราะว่าความอิจฉาในความสามารถครับต้องบอกก่อนนะครับในคลิปนี้ไม่ได้พูดตามประวัติศาสตร์แต่พูดตามวรรณกรรมสามก๊กในวรรณกรรมสามก๊กนั้นมีพฤติการหลายอย่างของจิวยี่ที่แสดงให้เห็นว่าจิวยี่นั้นมีความอิจฉาริษยาในความสามารถของขงเบ้งชื่อเสียงของขงเบ้งในฐานะที่เป็นฮกหลงหรือมังกรเร้นกายมังกรหลับแห่งเขาโงลังกังนั้นมีความโด่งดังมากกว่าจิวยี่ในอาณาจักรฮั่นตะวันออกไม่ใช่เพียงแค่ในพื้นที่เกงจิ๋วหรือพื้นที่ในแถบกังตังอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับแต่กระจรกระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินนะครับหลังจากที่จบศึกที่ผาแดงที่ตำบลเซ็กเพกจิวยี่ไม่ชอบครับเพราะว่ามันบดบังรัศมีตอนนั้นมันเป็นการต่อสู้ของคนหนุ่มนะฮะแม้ว่าขงเบ้งจะเด็กกว่าแต่ทำไมจึงมีชื่อเสียงที่เหนือกว่าจิวยี่ข้อนี้จิวยี่อิจฉาขงเบ้งครับในประการที่สองความแตกต่างในเรื่องของอุดมการณ์และเจ้านายครับขงเบ้งเป็นลูกน้องของเล่าปี่ในขณะที่จิวยี่เป็นลูกน้องของซุนกวนในยามศึกก็ช่วยกันรบพอจบศึกแล้วความเป็นพันธมิตรชั่วคราวมันได้จบลงแต่จิวยี่มองเห็นครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยหรืออาจจะอันไกลก็แล้วแต่ขงเบ้งจูกัดเหลียงผู้นี้จะต้องเป็นหอกที่จะกลับมาทิ่มแทงฝ่ายของกังตังเป็นแน่แท้อยากกันนั้นเลยพยายามที่จะกำจัดขงเบ้งนะครับเมื่อหมดราคาในความรู้สึกว่าเป็นพันธมิตรแล้วเนี่ยจะต้องกำจัดให้สิ้นซากแต่ขงเบ้งรู้ทันครับก็สามารถเอาตัวรอดไปได้เสมอๆเพราะฉะนั้นความขัดแย้งในเรื่องของอุดมการณ์ทางความคิดความแตกต่างกันของเจ้านายทำให้จิวยี่ไม่ชอบขงเบ้งครับในประการสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือเหตุผลในแง่ของตัวจูกัดเหลียงขงเบ้งเองครับขงเบ้งนี่เขามีนิสัยอย่างหนึ่งนะครับที่แปลกประหลาดแล้วก็บางทีก็จะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีก็คือเป็นคนกวนอยู่เหมือนกันละครับชอบยั่วยุยั่วโทสะโมโหโทโสแล้วก็รู้ว่าจิวยี่นั้นเป็นชายชาติทหารมีความบึกบึนมีความอีโก้ในตัวค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับแต่ขงเบ้งนั้นพยายามแล้วครับพยายามที่จะแบบเติมเชื้อไฟเข้าไปพอโกรธก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเรียกว่าปั่นปั่นปั่นเป็นน้ำปั่นเลยทีเดียวครับขงเบ้งชอบทำให้จิวยี่นั้นเสียหน้านับตั้งแต่ไอ้เรื่องเกาทันนะครับนึกออกไหมฮะจิวยี่คิดว่าขงเบ้งเสร็จแล้วก็กลับมาได้รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือแผนการของจิวยี่ที่ให้นางซุนหยินเนี่ยนะฮะไปล่อลวงให้เล่าปี่จะมาแต่งงานแล้วจะลอบสังหารครับก่อนการแต่งงานก็จะได้ไม่ต้องแต่งงานถูกไหมครับใช้การเป็นเหยื่อล่อแต่สุดท้ายขงเบ้งวางแผนสดิบดีจนเล่าปี่นั้นได้นางซุนหยินมาเป็นภรรยา แล้วก็พากลับมาเกงจิ๋วซะอย่างนั้นเองนี่เรียกว่าโอ้โหขยี้หัวใจจิวยี่เป็นอย่างมากจิวยี่โดนขยี้หัวใจเป็นอย่างมากแล้วในวรรณกรรมสามก๊กก็ยังมีการพรรณนาอย่างละเอียดละออเลยทีเดียวแล้วครับว่าขงเบ้งนั้นพอชนะก็ไปยียวนเหยียดหยามจิวยี่เรียกว่าโอ้โหล้มทับแล้วครับไม่ใช่ชนะเขาแล้วก็ถอยมาทำเป็นนี่ไม่ใช่ครับไปขยี้แผลครับให้รู้ว่าเฮ้ยแพ้แล้วนี่แพ้แล้วนี่ยั่วยุโมโหโอ้โหแล้วจิวยี่จะไม่โกรธขงเบ้งได้อย่างไรผมก็รวบรวมมาให้ทุกท่านฟังนะครับว่าสามเหตุผลที่ทำไมจิวยี่จึงไม่ชอบขงเบ้งเอาเสียมากๆแล้วสุดท้ายไอ้ความไม่ชอบในวรรณกรรมเนี่ยนะฮะของจิวยี่ที่มีต่อขงเบ้งนั้นก็ทำให้จิวยี่นั้นมีความเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจเหลือเกินจนจิวยี่นั้นจะต้องแหงนหน้าขึ้นฟ้าแล้วบอกฟ้าว่าสวรรค์ใหญ่ส่งยี่มาเกิดต้องส่งเหลียงมาเกิดด้วยเล่าโอ้แล้วหลังจากนั้นก็ลาโลกไปครับนี่ก็คือจุดจบนะฮะของชายชาติทหารอย่างจิวยี่แต่ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าในทางประวัติศาสตร์แล้วจิวยี่ไม่ใช่เป็นคนที่ขี้ใจน้อยแบบนั้นไม่ใช่เป็นคนที่ขี้อิจฉาแบบนั้นแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่ใจแคบเขาเป็นสุภาพบุรุษและผมบอกได้เลยนะครับว่าจิวยี่คนนี้นะถ้าอยู่ต่อไปได้นะครับไม่แพ้โจโฉแน่นอนครับคนคนนี้มีบารมีสามารถเติบโตได้อย่างสูงส่งมากเลยทีเดียวครับเป็นทั้งสิงโตมีความกล้าหาญแล้วก็เป็นทั้งสุนัขจิ้งจอกมีความเหลี่ยมจัดจิวยี่ผู้นี้เป็นบุคคลที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในการศึกษาสามก๊กแล้วก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามีความเท่มีความ smart มีความกล้าหาญแล้วก็ลูกเล่นแพรวๆไม่ธรรมดาจริงๆครับจิวยี่ผู้นี้นี่คือหนึ่งในบุคคลสามก๊กที่น่าสนใจแหมแต่ดันมาเจอขงเบ้งตั้งแต่ต้นเรื่องราวมันก็เลยจบลงแบบจิวยี่ต้องเจ็บหัวใจเหลือเกินแล้วครับ